ตึดึง นี่วันนี้หน้าตาสองตัวนี้จะเป็น พระเอกนางเอกของเรา วันนี้เนโตะจะมารีวิว Welcos BB Cream นั่นเองนะคะ 2 ตัว 2 สูตร ก็คือสูตรนี้ขวามือ Moisture Solution Mineral BB ตัวนี้ผสมน้ำแร่ ตัวนี้ Welcos No Makeup Fresh Blemish Balm สองตัวนี้ผสมสารป้องกันแดด SPF 30 PA บวกบวกทั้งคู่เลยนะคะ ฮิตมากในเกาหลี เดี๋ยวเราจะมารีวิวว่ามันเหมาะกับผิวหน้าสาวไทยแบบเราหรือเปล่ายังไง แต่ให้ดูก่อนจะได้ไปหากันถูกนะคะ หน้าตากล่องเป็นแบบนี้ เอ่ยสลับฝั่ง นี่ อันนี้จะเป็นรุ่นน้ำแร่ อันนี้จะเป็นรุ่น No Makeup นั่นเองนะคะ รุ่นท็อปดารานางแบบนิยมใช้ อันนี้หน้าใสเด้งปกปิดริ้วรอยควบคุมความมัน แอบมีคำว่า whitening ด้วยนะ สองตัวนี้วันนี้เราจะมารีวิวกันนะคะ เอาวางไว้ วางไว้ รีวิวให้ดูกันเป็นฝั่งเลยละกันนะ สองฝั่งนี้ของผิวหน้า อันนี้คือเพิ่งล้างหน้ามา ฝั่งขวามือตัวนี้ของเนโตะก็จะใช้เป็นตัวสูตรผสมน้ำแร่ธรรมชาติ ประมาณนี้นะคะ ลองบีบมา ตืดๆสีก็จะเป็นสีเนื้ออ่อนๆ ก็ทาไป จริงๆ เวลาเราทานี่ก็คือแต้มเป็นจุดๆเอานะคะ อย่าทาอย่างนี้ เดี๋ยว BB มันไม่เสมอกัน ปิดก่อน ใช้ปริมาณนิดเดียวก็พอนะคะ เว้นไว้นิดนึง อันนี้จะเน้นในเรื่องของให้ผิวเราเนี่ยดูชุ่มชื้น แล้วก็ดูกระจ่างใส แบบผิวสาวโคเรียอะไรอย่างนี้ อันนี้ฝั่งนี้รุ่นที่ผสมน้ำแร่ธรรมชาติ เริ่มเห็นความเนียนแล้ว ดูสิช่างแตกต่างจริงๆ ส่วนที่ทาแล้วกับส่วนที่ยังไม่ได้ทา โอ้แม่เจ้า อ่ะ ฝั่งนี้นะคะ อันนี้ผสมน้ำแร่ ผิวจะดูแบบว่าชุ่มชื้นเป็นสาวโคเรีย ส่วนฝั่งนี้ สำหรับสาวๆที่แบบว่าอยากจะให้ผิวดู เนียนกระจ่างใสแบบไม่ได้ทาเครื่องสำอาง ไม่ได้ทา BB ครีม ไม่ได้ทาอะไรเลย เน้นตัวนี้ no makeup เดี๋ยวมาดูกัน เพราะว่าที่เราได้ดูพวกซีรีส์เกาหลีมันก็จะเห็นแบบว่าผิวของเขาแบบทำไมมันดูเนียนจังเลยทำไมมันดูแบบว่าธรรมชาติมากเลยเขามีตัวช่วย เพราะว่าสาวเกาหลีเขาไม่ได้เน้นแต่งหน้าจัดนะคะ แต่ว่าเน้นในเรื่องของให้ผิวดูสุขภาพดี บีบเท่านี้ประมาณนี้สีจริงๆแล้วใกล้เคียงกัน เนื้อครีมก็ใกล้เคียงกัน มีเขาเรียกว่าอะไรนะ มันมีน้ำหนักของมันเอง แต่ที่ทาไปแล้วมันก็รู้สึกว่ามันเบาๆนะคะ ไม่ได้หนักหน้า เอาฝั่งนี้ no makeup ไม่ได้ทำอะไรเลย สวยตั้งแต่ตื่น นี่ no makeup นะคะ ฝั่งนี้ ทาไป คืออันนี้เป็นการรีวิวสาธิตให้ดูนะคะ ซึ่งจริงๆแล้ววิธีการทา BB ครีมไม่ใช่ทาแบบนี้ มันต้องแต้มเป็นจุดๆ แต่อันนี้เราอยากจะให้เห็นว่า สองฝั่ง พอได้ทาไปแล้วเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวนะ ลืมปิดฝา ฝั่งนี้นะคะ จะเป็นรุ่น No Makeup เห็นไหม นี่คือจมูกคือไม่ได้ทานั่นเอง เราจะเว้นไว้ ยอมเลยนะเนี่ย ยอมใช้ BB คนละสูตร ทั้งสองฝั่ง เสร็จแล้ว มาแตกนิดนึง ฝั่งนี้เป็น BB ครีมรุ่น Moisture Solution Mineral นั่นเองนะคะ เห็นไหม ตรงนี้ไม่ได้ทา ตรงนี้ทาแล้ว มันจะดูแบบว่าชุ่มชื้น ดูสุขภาพดีอะไรอย่างนี้ ฝั่งนี้ no makeup ทาแล้วกับ ไม่ได้ทา เห็นไหม ความแตกต่าง แล้วมันก็จะดูเป็นอะไรที่ธรรมชาติมาก แต่ทั้งสองสูตรนี้มันสบายหน้านะคะ ไม่หนักหน้าเลย ก็ลองเอาไป เลือกใช้ตามความเหมาะสมตามความต้องการของเพื่อนๆดูนะคะว่าใครผิวเป็นแบบไหน ใครที่ทำงานอยู่ในห้องแอร์บ่อยๆ เจอแต่อากาศแห้งๆ หนาวๆ เย็นๆ ฝั่งนี้แนะนำเป็นตัวรุ่นที่ผสมน้ำแร่นะคะ ก็คือรุ่น Moisture Solution Mineral BB SPF 30 PA บวกบวกจาก Welcos และฝั่งซ้ายสำหรับสาวๆที่ อาจจะเป็นนักศึกษาหรือว่าสาวๆที่ต้องการให้ผิวแบบว่าตัวเองเนี่ยมันดูธรรมชาติดูกระจ่างใสแบบ ไม่ได้ทำอะไรเลยอะแล้วก็มันควบคุมความมันก็แนะนำตัวนี้นะคะ เป็นรุ่น No Makeup Face Blemish Balm ทั้งสองตัวนี้จาก Welcos กันแดดทั้งคู่ SPF 30 PA บวกบวกฝากไว้ด้วยละกัน ลองไปใช้กันดูนะจ๊ะ บ๊ายบาย